สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับคุณครูเทียมนะคะ คุณครูเทียมจะพาเด็กๆไปทำกิจกรรมเคลื่อนไหวประกอบเพลง แต่ก่อนอื่นเรา มาวอร์มร่างกาย ด้วยเพลง นี่คือต้นไม้พร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
นี่คือต้นไม้ ต้นไม้แสนมีค่า ต้นไม้มีประโยชน์นานา กิ่งก้านใบช่วยให้ร่มเงา ลำต้นแข็งแรงทนทาน สัตว์และคนใช้สร้างบ้านรัง ลำต้นมีดอกและผล เก็บกินอร่อยพวกเรา เก็บกินอร่อยพวกเรา นี่คือต้นไม้ ต้นไม้แสนมีค่า ต้นไม้มีประโยชน์นานา กิ่งก้านใบช่วยให้ร่มเงา ลำต้นแข็งแรงทนทาน สัตว์และคนใช้สร้างบ้านรัง ลำต้นมีดอกและผล เก็บกินอร่อยพวกเรา เก็บกินอร่อยพวกเรา
หลังจากที่เรามาทำกิจกรรมเคลื่อนไหวพื้นฐานกันแล้วนะคะ ต่อไปคุณครูก็จะพาเด็กๆไปทำกิจกรรมเคลื่อนไหวตามคำบรรยาย โดยทำท่าทางประกอบคำบรรยายของคุณครู พร้อมแล้วไปทำกิจกรรมกันเลยค่ะ
เช้าวันหนึ่ง อากาศแจ่มใส เราตื่นนอน ขึ้นมา ไปอาบน้ำ ล้างหน้า แปร ฟัน แต่งตัว ใส่รองเท้าคู่โปรด เดินไปหยิบตะกร้าใบน้อย เดินลงไปที่สวนหลังบ้าน มีต้นไม้นานาพันธุ์ เดินตรงไป พบกับร่องน้ำเล็กๆ เรากระโดดข้ามร่องน้ำฮึบ เดินเลี้ยวซ้าย พบต้นมะม่วงต้นใหญ่ มีลูกเต็มต้น เราเก็บมาใส่ตะกร้า หนึ่ง สอง สาม ผล เราเดินตรงต่อไป เลี้ยวขวา พบกิ่งไม้พาดมาขวางทางเดิน เราก้มลอดใต้กิ่งไม้ไป พบกับต้นส้ม มีผลดกเต็มต้น เราจะเก็บส้มไปห้าผล หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ได้ห้าผลแล้ว ต้นผลไม้เต็มตะกร้า เราจึงเดินตรงไป ลอดใต้กิ่งไม้เดิม เดินต่อไป เลี้ยวขวา กระโดดข้ามร่องน้ำ ฮึบ เดินออกจากสวน เพื่อกลับบ้าน เมื่อถึงบ้าน เราวางตะกร้า ถอดรองเท้า เก็บไว้ที่ชั้นรองเท้า ล้างมือ หิ้วตะกร้า กลับเข้าไปในบ้าน
เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ กับกิจกรรมเคลื่อนไหวตามคำบรรยายของคุณครู สำหรับกิจกรรมในวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวเรามาพบกันในกิจกรรมหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย